นี่ไม่มัน
มาแม่จับหน่อยคนหนึ่งมา
นี่ล่ะต้นอัน เขาเอิ้นต้นอิหยังเกาะ ต้นงิ้ว
ชะโนดนี่แหละต้น
แม่นบ่
ต้น
มันสิมีแต่อยู่นี่ล่ะเบิดโลก
มี อยู่นาก็มีนี่ นาอยู่กิโลหนึ่ง
โอ้เออแม่นอยู่บ้านแถวนี้
จ้า บ้านไอ้ หม้องบ้านไอ้โนนเมือง
อืม
ก่อนที่ อันนี้มาเฮ็ดบุญถ้าแม่เลาเสีย จ้ะ
โอ้มันเจ้าอยู่เขตนี้เนาะเพิ่นเพิ่น
เออเสียแต่ข้อยเฮ็ดบุญ อั่น เอาเอาใส่กระดูกมาเลย
บ่เพิ่น เพิ่นเพิ่นอยู่นี่พร้อมเพิ่นอยู่บริเวณแถวนี้แถวขอบวัง
จ้า ประตูโรงเรียนเพิ่นอยู่นี่ล่ะทางนอกก็มีนะเจ้า
ขอบวังขอบหยังนี่นะ
เจ้ารู้บ่ทางนอกก็มีศาลน้อย ปู่ย่าอยู่หั้น
บ่
ตามที่ข้อยอยู่นี่เพิ่น
นี่เด้ต้นต้นยา
เพิ่นอยู่ทางนอก อันนี้มาถ่ายหลายเทื่อแล้ว
ขอเถอะแม่
ป้าไปขอเพิ่น
บ่ค่อยได้เข้ามา วนอยู่บ่
อืม
ทางพู้นทันเคยได้ย่างอยู่
ถ่าย
เออย่าง
นั่นนี่อันวนไปนั่นบ่
ก็วนไปนี่แหล้วนี่นะฮอดนี่นะ
เออ ท่าก่อนเด้ ท่าเขาบ่ เขากำลังมา น้ำเซาะลงกว่าเก่าเดะนี่
อืมน้ำท่วม
หรือท่อน้ำเซาะกว่าเก่าอยู่ ช่วงมาแต่กี้คนยังพาลงไปพากันถ่ายรูปจั่งซี้ มากับตาอูบรอบนะ พอ อั่น ย่างไปเลาะทางพู้น
ไปสอบเบิ่งแหน่
อืม แต่ว่าไปอยู่บ่ทางศาลบ่ไปดอก
มาอยู่บ่ไปทาง
ก็ยกมือใส่หัวแล้วก็แล้วดอก
สวย
พู้นทางนอกพู้นไปไหว้พู้น หม้องเพิ่นอยู่พู้น
ต้น
อันต้นอันนี้เพิ่นบ่ได้อยู่ มาซุก่อนได้พ้องู งู ยามมาซุก่อนเขาบ่โตอูบน่ะงูออกมา
อืม
พ้องู อั่น
เอามาบ่ได้เป็นต้นไม้
อืม
โอ้ ต้นไม้ล้มขวาง
อู้ย สมัยแต่น้อยน้ำใสแท้ ใสอีหลี แต่กี้บ่มีดอก อั่น
อืม
ขี้อีเกียบ่ได้มาอยู่เดะ บัดนี้ก็ครึ้มกว่านี้อีกเนาะอืม
อันนี้มันชื้นเออ พู้นน่ะต้นไม้ก็
อืม อั่น อยากเอาแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาหากบ่ค่อยบำรุงรักษา
แม่น แม่น แต่กี้เพิ่นบ่ได้ให้มาเซาะมาส่องทุกหม้องเดะ
อืม
ลงปล่องเด้อ
บ่ล่มแล้วย้านอันไม้เดี๋ยวหัก
เมื่อได้ยินเสียงกุ๊ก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 แม่นตอนนี้ก็เนื้ออีก